คอสองบาทแบบที่หนึ่งค่ะ สร้อยคอสองบาทแบบที่สอง สร้อยคอทองสองบาทแบบที่สาม สร้อยคอทองสองบาทแบบที่สี่ สร้อยคอทองสองบาทแบบที่ห้า สร้อยคอทองสองบาทแบบที่หก สร้อยคอทองสองบาทแบบที่เจ็ด สร้อยคอทองสองบาทแบบที่แปด สร้อยคอทองสองบาทแบบที่เก้า สร้อยคอสองบาทแบบที่สิบ สร้อยคอสองบาทแบบที่สิบเอ็ด สร้อยคอสองบาทแบบที่สิบสอง สร้อยคอสองบาทแบบที่สิบสาม สร้อยคอสองบาทแบบที่สิบสี่ สร้อยคอสองบาทแบบที่สิบห้า สร้อยคอสองบาทแบบที่สิบหก สร้อยคอสองบาทแบบที่สิบเจ็ด เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจลวดลายสร้อยคอที่ทางร้านแนะเสนอให้ไหมคะ ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ สั่งซื้อสินค้าได้ทางไลน์ทาง Facebook นะคะ